เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มานะครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด Light travel through glass at a speed which is two-thirds of its speed through air. Light travel through water at a speed which is three-quarters of its speed through air. A ray of light has a wavelength of three hundred sixty nanometer when traveling through water. What is the wavelength of this ray of light when traveling through glass? มาแปลโจทย์กันนะครับ เขาบอกว่าแสง เดินทาง ผ่านแก้ว ที่ความเร็ว สองส่วนสาม ของความเร็ว ผ่านอากาศ Light travel through water at a speed which is three quarters of its speed through air. แสง เดินทาง ผ่านน้ำ ที่ความเร็ว สามส่วนสี่ ของความเร็ว ผ่านอากาศ A ray of light has a wavelength of three hundred sixty nanometer. แสง ซึ่งมีความยาวคลื่น สามร้อยหกสิบ นาโนเมตร เมื่อเดินทางผ่านน้ำ What is the wavelength of this ray of light when traveling through glass? ความยาวคลื่น ของแสง เมื่อแสงนี้เมื่อเดินทางผ่านกระจก เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เขาให้ช้อยมาเยอะมากเลย ข้อนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรอีกแล้วนะครับ น้องจะสังเกตเห็นว่าข้อหลังๆเนี่ยมันจะง่ายกว่าข้อหน้าๆใช่ไหมครับ ก็เป็นอีกแท็กติกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทำย้อนหลังมาอะไรเงี้ยนะครับ สมการเดียวที่เราใช้ในข้อนี้นะครับ คือ v เท่ากับ f lambda ถามว่าสมการนี้เกี่ยวยังไง เรามาดูกันทีทีละจุดนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าแสงเดินทางผ่านแก้วที่ความเร็วสองส่วนสามของความเร็วผ่านอากาศ ก็คือแสงความเร็วแสงผ่านแก้วนะครับให้เป็น วี จี นะครับ V glass เท่ากับ สองส่วนสามของ V air นะครับ แล้วก็แสงเดินทางผ่านน้ำที่ความเร็วสามส่วนสี่ของความเร็วผ่านอากาศ ก็คือ V water เท่ากับสามส่วนสี่ V A ทีนี้เขาบอกว่าแสงเมื่อแสงความยาวคลื่นสามร้อยหกสิบในน้ำ แสดงว่า lambda water เท่ากับสามร้อยหกสิบนาโนเมตร ใช่ไหมครับ โจทย์อยากรู้ว่าถ้าแสงความยาวคลื่นอันเนี้ยเดินทางผ่านกระจกจะมี wavelength เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือต้องการทราบ wavelength glass ทีนี้ไอ้สมการเนี้ยเกี่ยวยังไง ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีแสงอยู่สองอันนะครับสองอ่าสองสองความยาวคลื่น ถ้าแสงนะครับ สมมุติเรามีเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าสองอัน มันจะได้ว่า วี หนึ่ง หาร วี สอง เนี่ย เท่ากับ เอฟ หนึ่ง หาร เอฟ สอง คูณกับ แลมบ์ดาหนึ่ง หาร แลมบ์ดาสอง ใช่ไหมครับ ทีนี้เนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยอยากทราบว่าแสงที่มีความยาวคลื่นสามร้อยหกสิบ นาโนเมตร เมื่อเดินทางมาผ่านกระจก จะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ย ในเนี้ยในสมการเนี้ย จากการเคลื่อนที่ในน้ำไปสู่การเคลื่อนที่ในแก้วเนี่ย สิ่งที่คงที่นะครับก็คือความถี่ เพราะว่า มันมีแหล่งกำเนิดเดียวกันนะครับ แสงเนี่ย คือเป็นแสงเขาอยากรู้ว่าแสงความยาวคลื่นสามร้อยหกสิบนาโนเมตรเนี่ยเมื่อเดินทางไปผ่าน กระจกจะกลายเป็นมีความยาวคลื่นเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นแสงเดิม แสงเดิมก็จะมีความยาวคลื่นเอ้ยจะมีความถี่เท่าเดิม แสดงว่า ในกรณีนี้เนี่ยจะได้ว่า V water หาร V น้ำ V water หาร V glass ขออภัยนะครับ V water หาร V glass จะเท่ากับ lambda water หาร lambda glass ทีนี้เรารู้ว่า V glass เป็นสองส่วนสาม V air แล้วก็ V water เป็นสามส่วนสี่ V air เราต้องการทราบ V water หาร V glass ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการเอาสองมาหารหนึ่ง ก็จะได้ว่า V water หาร V glass เท่ากับสามส่วนสี่ V air หารด้วยสองส่วนสาม V air แล้วก็ตัดตัดนะครับได้สามส่วนสี่คูณกับสามส่วนสอง ก็เท่ากับเก้าส่วนแปดนะครับ ทำให้จากตรงนี้จะได้ว่าเก้าส่วนแปดเท่ากับ lambda water หาร lambda glass ทีนี้เรารู้แล้วว่า lambda water เนี่ยคือสามร้อยหกสิบนาโนเมตร ฉะนั้นเนี่ย เราก็ย้ายข้างนะครับ จะได้ว่า lambda glass เท่ากับสามร้อยหกสิบคูณแปดส่วนเก้า ก็จะได้ สามร้อยยี่สิบนะครับ คำตอบของข้อยี่สิบเจ็ดเนี่ย ก็เลยเป็นสามร้อยยี่สิบนาโนเมตรก็คือข้อ C นะครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับข้อยี่สิบเจ็ด ใช้ความรู้เรื่อง V เท่ากับ F lambda ความรู้เดียวเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องว่าความถี่ของแสงอะถ้าจุดกำเนิดเดียวกันหรือเป็นแสงเหมือนกันเนี่ย จะมีความถี่เท่าเดิมนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ BMAT ในปี สองพันสิบหก Section สอง นะครับ น้องๆก็กลับไปดูแต่ละข้อแล้วก็ดูความรู้ที่ได้เสริมให้ในแต่ละข้อนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยโจทย์ BMAT ก็ออกเรื่องใกล้ๆเดิมนะครับไม่ได้ออกห่างจากเดิมเท่าไหร่ ก็ขอบคุณที่ เข้ามาฟังครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูจนจบเลยคิดถึงกันใช่ไหม?